จับตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่าย เอ็ม วี ผลงานเพลงคายอ้อที่จะใช้ประกอบภาพยนตร์ เห็นแว่วๆมาว่าเป็นเพลงใหญ่ดนตรีใหญ่ ชุดการแสดงรวมไปถึง performance และฉากจะอลังการขนาดไหน เห็นพ่อโจบอกนะครับว่าเพลงนี้ทุ่มทุนสร้างและคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่ผลักดันน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้ก้าวเข้าสู่การเป็นมหาชนมากยิ่งขึ้น
ดอกไม้ ธูปเทียนไข่ขาวเหล้ากอง แป้งป่องแพรวาแวนวี ตั้งอ้อย่อคายไหว้อัญชลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง
สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ แน่นอนว่าวันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ซึ่งพ่อโจบอกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นการนัดกันถ่าย เอ็ม วี ผลงานเพลงคายอ้อที่จะใช้ประกอบภาพยนตร์คายอ้อนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่ได้มีการลงเสียงได้มีการบันเข้าห้องอัดบันทึกเสียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพลงนี้ไม่ใช่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องคนเดียวนะครับ แต่ว่าเป็นผลงานเพลงที่ร้องร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินมากหน้าหลายตา พี่ก้อยชลินี พ่อโจยมนินทร์ แล้วก็พี่เน็กนฤพลด้วยหรือไม่ พี่เบลนิพาดาด้วยหรือไม่ก็ต้องรอติดตามน่าจะมีพี่อ๊อฟสุรพลด้วยในการร่วมร้องเพลงผลงานเพลงคายอ้อที่บอสโจยมนินทร์นะครับ ใช้ให้อาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์แต่งไว้เมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงกลางเดือนมิถุนายนอาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์ก็ได้มีการโพสต์เพลงนี้เป็น guideline ไว้ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังเนื้อหากันแล้ว แต่แน่นอนว่าผลงานเพลงนี้อาจารย์จินนี่ภูไทยครับเป็นผู้เรียบเรียงดนตรีโดยใช้วงดนตรีออเคสตราที่มีชุดเครื่องเป่าแล้วก็อีกหลายๆอย่างมากกว่า สามสิบสี่สิบ ชิ้นเลยก็ว่าได้กับเครื่องเป่ารวมไปถึงวงริทึมเครื่องสายอีก รวมไปถึงประกอบกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านอย่างพิณอย่างแคนอีก แน่นอนว่าผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่ใหญ่มากเท่าๆที่พ่อโจยมนินทร์แล้วก็อาจารย์จินนี่ภูไทยพูดไว้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาผู้แม่ เอฟ ซี ติดตามข่าวก็น่าจะได้เห็นได้รับชมรับฟังกันไปบางส่วนแล้วกับแน่นอนว่ากับการเข้าห้องบันทึกเสียงทั้งดนตรีแล้วก็ทั้งคนร้องเพลงนั่นแหละครับ อาจารย์จินนี่ภูไทยก็บอกไว้แบบนี้ว่าเป็นผลงานเพลงที่ดนตรีใหญ่ที่สุดในชีวิตเท่าที่อาจารย์จินนี่ได้ทำมาเลย และแน่นอนว่าพ่อโจยมนินทร์ก็ทุ่มทุนสร้างกับผลงานเพลงนี้มากที่สุดเท่าที่มีผลงานเพลงมาที่เท่าที่มีการปั้นนักดนตรี มีการปั้นนักร้องมาและแน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือหนึ่งในนักร้องที่จะร่วมร้องเพลงนี้ร่วมแสดง เอ็ม วี เพลงนี้ ซึ่งก็ต้องจับตานะครับว่าฉาก performance รวมไปถึง สิ่งต่างๆใน เอ็ม วี จะมีความอลังการขนาดไหนแต่แน่นอนว่าถ่ายทำกันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับเราก็ต้องมาจับตากันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมีชุดสวยหรือว่าจะมีฉากในการแสดง เอ็ม วี ด้วยหรือไม่หรือเป็นเพียงแค่การลิปซิงค์ในช่วงท่อนดนตรีที่น้องร้องไว้ในแบบนั้นตั้งแต่ช่วงที่มีการลงเสียงมาแต่แน่นอนว่าหากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ฟังไกด์เพลงผลงานเพลงคายอ้อแล้วแล้วก็เป็นผลงานเพลงที่ค่อนข้างที่จะมีเนื้อหาที่น่าขนลุกมากเลยทีเดียวครับกับผลงานเพลงคายอ้ออาจารย์ยุ้ยมานะศักดิ์แต่งไว้ในเรื่องของการที่ทำถูกคายอ้อให้ท่องให้จำให้ มีจำไว้ขึ้นใจว่ามีคายอ้อแล้วก็ต้องทำให้มันถูกวิธีเวลาจะขึ้นเวทีก็ทำให้มันถูกวิธีเพื่อที่จะให้มีคนรักคนหลงคนศรัทธาคนมีมหาเสน่ห์นั่นแหละครับก็ต้องรอดูว่า หลังจากที่มีการ ประกอบผลงานเพลงแล้วเอาดนตรีมาใส่นักร้องเอานักร้องไปใส่ดนตรีแล้วก็มีการ mix เสียงออกมา smooth แล้วรวมถึงการถ่าย เอ็ม วี วันนี้แล้วมันจะมีความยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนและพ่อโจก็บอกไว้แบบนี้ครับว่าทุ่มทุนสร้างกับผลงานเพลงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ไม่แพ้ไปกับการสร้างหนังคายอ้อเลยแล้วก็คาดการนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเด่นและอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและเพลงนี้จะส่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับให้ก้าวเข้าสู่การเป็นมหาชนมากขึ้นให้มีความแมสในเรื่องของการใช้เครื่องสายใช้เครื่องเป่าของวงดนตรีสากลเข้ามาประกอบทำให้การลงตัวของเพลงนี้มีคนฟังที่ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มหมอลำมากขึ้นก็ต้องรอดูครับว่าผลงานเพลงนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนั่นเอง ดังนั้นไม่แน่ใจว่าจะมีผลงานเพลงเพชรชาวดินจะถ่าย เอ็ม วี พร้อมกันหรือไม่ก็ต้องรอติดตามก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร้องไว้เช่นกันแล้วก็มีพี่ๆศิลปินหลายๆคนร้องร่วมเช่นกันกับผลงานเพลงเพชรชาวดินและผลงานเพลงคายอ้อสองผลงานเพลงนี้จะยกระดับวงการหมอลำได้มากน้อยแค่ไหนและจะนำพาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปได้ไกลในเส้นทางหมอลำมากแค่ไหนก็ต้องรอติดตามแน่นอนครับหนังคายอ้อพ่อโจยมนินทร์ก็ได้มีการโพสต์เอาไว้หลายๆมุมมองไม่ว่าจะเป็นคิวงานที่จะเดินสายโปรโมทไม่ว่าจะเป็นการติดสติกเกอร์หรือว่าการแจกสติกเกอร์ต่างๆพ่อโจยมนินทร์ก็จัดเต็มระบบเช่นกันกับการที่จะโปรโมทหลังจากนี้และแน่นอนงานใหญ่ของเรา สิบสาม กรกฎาคมวันเกิดอุ๋งอิ๋งโปรโมทหนังคายอ้อที่จังหวัดขอนแก่น สิบห้า กรกฎาคมเข้ากรุงเทพมหานครโปรโมทหนังคายอ้อ เป็นงานกาล่าแน่นอนว่าจัดใหญ่จัดเต็มและแน่นอนว่า สิบเจ็ด กรกฎาคมลงสู่จอในโรงภาพยนตร์ทุกโรงภาพยนตร์พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี คนไหนที่เฝ้าติดตามเฝ้าดูเฝ้า รอติดตามความเคลื่อนไหวกับหนังคายอ้อและผลงานเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงร่วมร้องไว้มันจะมีความอลังการขนาดไหนก็ต้องอดใจรอกันอีกสักนิดหนึ่งครับอีกประมาณสองเดือนไม่เกินนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นความเป็นไปเป็นมาเห็นความอลังการที่บอสโจว่าไว้เห็นสิ่งดีๆที่ถ่ายทอดออกมาจากหนังคายอ้อความน่ากลัวความตื่นเต้นความสนุกความโศกเศร้าเคล้าน้ำตาจะอยู่ในหนังเรื่องนี้อย่างที่พ่อโจยมนินได้มีการพูดเอาไว้หรือว่ามีการยืนยันเอาไว้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามครับความคืบหน้าก็จะเป็นยังไงแต่วันนี้แน่นอนครับ เอ็ม วี หนังคายอ้อก็ต้องรอดูว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนพ่อโจยมนินจะมีการแง้มบางฉากบางตอนหรือว่าชุดการแสดงหรือไม่ก็ต้องรอติดตามช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปเท่าๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อเอกนั่นแหละครับได้มีการลงคลิปแล้วก็มีการระบุไว้ว่าออกจากหนองคูตั้งแต่ประมาณช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาจะไปถึงขอนแก่นประมาณ สิบห้านาฬิกาเพื่อที่จะร่วมถ่าย เอ็ม วี คายอ้อนั่นเองครับและนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นั่นหยิบยกประเด็นจับตาให้ดีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ่าย เอ็ม วี คายอ้อจะมีความอลังการมากน้อยแค่ไหน พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จะตื่นเต้นและจะลุ้นกับ เอ็ม วี นี้มากแค่ไหนก็ต้องรอติดตามกันอดใจรอกันชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งหลายและแน่นอนว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่มาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน่าจะล้นคออีกเช่นเคยเนื่องจาก แปดเจ็ดเจ็ดแปด แล้วก็ สามศูนย์เก้า เป็นเหตุพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ต่างมีโชคมีลาภกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปตามกัน และนี่ก็คือบรรยากาศภาพรวมที่เกิดขึ้นที่หยิบยกประเด็นมาเล่าในวันนี้ และหากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและแน่นอนครับหนังคายอ้อรวมถึงผลงานเพลงประกอบละครหนังคายอ้อก็จะหยิบยกเป็นประเด็นแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้นั้นต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ